สวัสดีค่ะ เรียนถักเสื้อโครเชต์กับเพลินไหมพรมนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานครบทุกชิ้นแล้ว ทีนี้เราจะมาเย็บประกอบกันนะคะ ซึ่งจะมีชิ้นหลังบ่าสองด้าน แล้วก็ชิ้นหน้านะคะ วิธีเย็บประกอบเย็บบ่าก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พับงานมาแบบนี้ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเย็บติดกัน โดยชิ้นหน้าชายจะสั้นกว่าชิ้นหลังนิดนึงนะคะ เว้นช่วงวงแขนไว้ตรงนี้ไม่เย็บ แต่จะเย็บตรงนี้ยาวลงมาถึงตรงนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองข้าง เอาละทีนี้เรามาเริ่มเย็บที่บ่ากันก่อนนะคะ ใช้เข็มแบบนี้นะคะ ใส่ไหมพรมเข้าไป ตรงนี้เราใช้2เส้นนะคะ มุมด้านนี้นะคะ ชนกับมุมอันนี้ก่อน ตรงกลางพอดีนะคะย้ำอีกสักหนึ่งรอบ แล้วก็สอดไหมขึ้นไป โผล่ตรงหัวแถวถัดไปนะคะ ตรงนี้ เชื่อมกับขาที่2นะคะ นับจากทางนี้ แล้วก็เหมือนเดิม สอดไหมลงไป โผล่ที่หัวแถวถัดไป ดึงให้แน่นพอดีนะคะขาที่2นับจากทางนี้เหมือนเดิม สอดไหมลงไป โผล่ที่หัวแถวถัดไปค่ะ นี้เย็บติดกับตุ่มที่1ตุ่มที่1ไปตุ่มที่2ให้สอดขึ้นลงข้ามไป1แถวนะคะ ข้ามลายตัวเสื้อด้านนี้ไป1แถว โผล่ที่แถวถัดไปอันนี้ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ ต่อกับตุ่มนี้นะคะ อันนี้ข้ามเหมือนกัน ข้ามไป1แถวเหมือนกันนะคะ สอดขึ้นสอดลงช่วงที่ดึงได้จะได้ไม่ห่างเกิน ปึ๊บ ดึงขึ้นมา ให้แน่นพอดี เชื่อมกับตุ่มนะคะ คราวนี้ไม่ต้องเว้นห่วงขาที่2นะคะ ปึ๊บ สอดลงขึ้นที่หัวแถวถัดไป ขาที่2นับจากทางนี้ สอดลงขึ้นที่แถวถัดไป ตรงนี้เอาอันที่เชื่อมเย็บติดกันนะคะ สอดลงขึ้นที่แถวถัดไปขาที่2นะคะ แล้วก็สอดลง ขึ้นที่แถวถัดไป ขาที่สองเหมือนเดิม สอดลงขึ้นที่แถวถัดไป เย็บตุ่มติด สอดลงคราวนี้ข้าม หนึ่งแถว สอดขึ้นสอดลงข้ามไปหนึ่งแถว เย็บตุ่มติดกัน อันนี้ก็ข้ามเหมือนกันนะคะ ข้ามไปมาโผล่อีกแถวหนึ่ง เย็บตุ่มติด ปึ๊บ อันนี้ แถวถัดไปเลย ขาที่สอง สอดลงขึ้นที่แถวถัดไป ขาที่สองนับจากทางนี้นะคะ ดึงปึ๊บ ขึ้นที่แถวถัดไปตรงกลาง ยึดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงมุมต้องยึดหลายครั้งนิดนึง ดึงให้ตึงพอดี เมื่อเย็บเสร็จแล้ว หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ อย่างนี้ ด้านหลัง เป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ทีนี้มาเก็บไหม เก็บปลายไหม ทุกครั้งที่เรามีการตัดแล้วต่อ ตรงนี้หลวมไม่สวยนะคะ ดึงไหมอีกทีนึง อันนี้หลวมไหมคะ ไม่สวย อันไหนไม่สวยดึงไหมนะคะ ดึงให้พอดี โอเค วิธีเก็บไหม มองหาตรงไหนที่ลายถักมันทึบๆ สอดมาทางนั้นค่ะ อันนี้เราสอดมาทางนี้ ปึ๊บ เห็นไหมคะ สอดเข้าไปด้านในอย่างนี้ นี้ ดึงให้พอดีนะคะ แล้วก็สอด กลับอีกทีนึง เสร็จแล้วก็ ตัดได้เลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้ตัดออกได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เก็บไหมเหมือนเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วต่อบ่า ทีนี้เรามาดูต่อด้านข้างนะคะ ต่อด้านข้าง ให้ใช้ไหมเส้นเดียวจะได้ละเอียดสวยนะคะ ลองสวมแล้วก็ กะระยะไว้ก่อนว่าเราจะเย็บ ตรงตั้งแต่ตรงไหนนะคะ เราจะเว้นวงแขนแค่ไหนนะคะ มันถึงจะใส่แล้วสบายพอดีกับตัวเรา ให้ใช้ไหมเส้นเดียว ในเส้นเดียวนะคะ อันนี้เราจะเริ่มเย็บที่ดอกนี้ ปึ๊บ ตรงกลาง อันนี้กับอันนี้นะคะ ให้ลายชนกันพอดี แล้วก็ดึงย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วสอดไหมไปตามโซ่ค่ะ ค่อยๆสอดไป ทีละอันเลยนะคะ ถึงตรงนี้โผล่ขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วไปเกี่ยวกับอันนี้ ลายจะชนลายพอดี ลายจะตรงกันพอดีอะค่ะ ดึง แล้วก็อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ให้แน่น ดึงอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิม สอดไปตามโซ่นะคะ ขึ้นตรงกลางของดอกนี้ คล้องกับอันนี้ ดึง ให้กลางและแน่นพอดี แล้วสอดไปตามโซ่เหมือนเดิม สอดไหมไปตามโซ่เหมือนเดิม โผล่ขึ้นมาตรงกลางนี้ ดึงเชื่อมกับขานี้ มัดอีกหนึ่งรอบ และสอดไหมไปตามโซ่ แล้วก็เย็บตามลายไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดชายเลย เมื่อสุดชายแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ นี้นะคะ ชิ้นหน้าของเสื้อตัวนี้ จะสั้นกว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าจะเป็นลายสับปะรด ชิ้นหลังจะเป็นนี้ เราจะผ่าตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ ลายด้านข้างเมื่อเย็บเสร็จแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือแถวนี้ที่เราเย็บ บ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเว้นไว้สำหรับสอดแขนออกมา โอเค เสร็จแล้วค่ะ